สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา ทดลองตอนต้นเนยถั่วนะคะ นี่ค่ะ ต้นเนยถั่ว หรือต้นพีนัทบัตเตอร์นะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตอนกันนะคะ แล้วก็ต้องมาดูว่า กี่วันเขาถึงจะออกรากนะคะ เพราะช่วงนี้อากาศเย็นมากๆนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอม เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างนะคะ 1คัตเตอร์นะคะ คัตเตอร์คมๆไว้กรีดถุง ถุงนี้ก็คือเป็นขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมใช้แต่ขุยมะพร้าวล้วนๆนะคะ แช่น้ำ3 คืนนะคะ ในระหว่าง3 คืนนั้นก็คือต้องเทน้ำทิ้งทุกวันนะคะ แล้วก็นี่ กะปินะคะ แล้วก็ กรรไกรสำหรับ ควั่น กิ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ คือสาย cable tie นะคะ สำหรับไว้รัด เวลาตอน มัดกับตุ้ม อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะเลือกกิ่งที่ยังไม่แก่จนเกินไปนะคะ แล้วก็ ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ ก็คือ เป็นกิ่งที่เรียกว่า กำลังพอดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นปลายยอดของเขานะคะ ที่เริ่มติดดอกติดผลอีกแล้วนะคะ การควั่นแต่ละคนควั่นไม่เหมือนกันบ้านไร่วังพยอมก็มือใหม่หัดทำเหมือนกันนะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ ทำได้หลายวิธีนะคะ หรือเราจะ ควั่น อีกชนิดหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใช้ขูดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราใช้มีดเราก็ใช้มีดขูดนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย จะทำงานทั้งทีทำเป็นมือสั่นเนาะบ้านไร่วังพยอม นี่ค่ะ ก็ขูดแบบนี้นะคะ ขูดเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ กะปินะคะ ทาให้รอบเลยนะคะ บางคนอาจจะควั่นใต้ข้อก็ได้นะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมถนัดควั่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะทำให้ดูทั้งสองวิธีนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นตุ้มที่เราทำไว้แล้วนะคะ เราก็จะกรีดแบบนี้นะคะ กรีดเฉพาะถุงนะคะ อย่าไปทะลุกรีดถึงมือนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะแหวกแบบนี้นะคะ ความชื้นของขุยมะพร้าวต้องพอดีนะคะ อย่าให้แฉะจนเกินไปนะคะ หรือว่าแห้งจนเกินไปนะคะ ต้องดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ กิ่งของเขาเราก็ ทาบลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็รัดเลยนะคะ ใช้สาย เคเบิลไทนะคะ รัดเลยนะคะ หรือเราจะใช้ปอแก้วก็ได้นะคะ แต่บ้านไร่วังพยอม มีอันนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยใช้อันนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะดึงแล้วเราก็รัดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนกิ่งนี้เราคว้านใต้ข้อนะคะ นี่ค่ะ เราขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือคว้านใต้ข้อ รากเขาก็จะออกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะคว้านใต้คอของเขารากก็จะออกตรงนี้นะคะ ก็ทำได้ทุกวิถีทางนะคะ แต่รากก็ออกทั้งสองชนิดนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ทำมานะคะ เดี๋ยวเราก็ จะใช้กะปิเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ต้นกิ่งเขาสูงนะคะบ้านไร่วังพยอมต้องล้างลงมานะคะ มีหลายคนบอกให้ตอนตั้งแต่ต้นเขายังไม่สูงขนาดนี้นะคะ ก็เสียดายนะคะ ตัว กลัวว่าต้นเขาจะ อานลงมานะคะ เมื่อเราทากะปิแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ถุงนี้นะคะ ถุงตุ้มตอนนะคะ ก็ ทาบเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็แหวกร่องให้ลึกลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาหุ้ม แบบนี้นะคะ ก็มิดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ สายเคเบิลไทนะคะ รัดแบบนี้อีกครั้งนะคะ ก็จะรัดหัวรัดท้าย แบบนี้นะคะ ทุกคนก็ทำเป็นหมดนะคะ ไม่ว่าใครไม่มีความสามารถเท่าเทียมกันหมดนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้นี่อีกหนึ่งตุ้มนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูการตอนใหม่อีกกิ่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ควันใต้คอนะคะ แล้วก็หยิกเปลือกออกร่อนแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้ ขูดเอาเนื้อเยื่อ ของเขาออกให้หมดนะคะเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องส่งอาหาร ไปให้ทางปลายนะคะ เขาจะได้แตกรากขึ้นมาใหม่นะคะต้นไม้ เขาก็กลัว เขาจะไม่รอดนะคะเขาก็จะต้องหาแตกรากเพื่อหาอาหารนะคะนี่ค่ะ ถ้าทางให้ดีก็ ขูดไว้อย่างนี้สักประมาณ15นาทีนะคะเพื่อให้ตรงนี้เขาแห้งก่อนนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าเรารีบ เราก็ป้ายได้เลยนะคะเอากะปิป้ายนะคะ ป้ายตรงข้อนั่นนะคะ เวลานั่นมาลากเขาก็จะออกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ตุ้ม แบบนี้นะคะ แหวก เราผ่าใช้คัตเตอร์ผ่านะคะ แหวกให้ลึกๆนะคะกดให้ลึกๆแล้วเราก็ขยับขยับเพื่อให้ ขุยมะพร้าวนี้หุ้มให้มิดนะคะ แล้วก็ใช้สาย cable tie นะคะ รัดแบบนี้นะคะก็อยู่แล้วนะคะ ก็รัดหัวท้ายนะคะ บ้านไร่วังพยอมทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะทุกคนมีความสามารถเท่ากันหมดนะคะ มีความมานะมีความอดทนความพยายามเท่ากันหมดนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ อีกหนึ่งตุ้มตอนนะคะ หลายคนอาจจะถามบ้านไร่วังพยอมว่า ทำไมทำไม่เหมือนกับคนอื่น ก็คืออันนี้ก็ทำ ตามที่ ลูกทุ่งเขาทำกันนะคะก็คือจากประสบการณ์ตัวเองที่ทำมานะคะตอนผิดตอนถูก ทำมาแบบนี้นะคะ ก็ น่าจะ10 ปีแล้วนะมั้งคะ ก็ยังมีโอกาสพลาดนะคะคือตอนแล้วไม่ยอมออกรากนะคะ คือ ความชื้นไม่ได้การดูแลไม่เพียงพอ หรือว่า รัด แบบนี้นะคะ ไม่แน่น ก็เป็นได้ทุกอย่างนะคะ ก็คือความใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ถึงจะทำให้เรา สู่ความสำเร็จได้ทุกอย่างนะคะ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของมนุษย์นะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆนะคะมาตอนกิ่งนี่ค่ะ มาตอนกิ่งของ ต้นเนยถั่วนะคะ หรือพีนัทบัตเตอร์นะคะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ตอนไว้หมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ